ไปนั่งแม่สาวป๊อก
หนึ่ง
เก็บไว้เป็นที่ระลึกเฮาเปลี่ยนเลย
อ้าวเมื่อกี้จะแปดแสนมันจะเป็น
โอ
เพิ่นมักตัว้นี้เด้หกหก
ยเพิ่นมักตัวนี้
เหลือสองใบที่กันปลานะเขาแบ่งไปเลยสองใบ
ใบ ใบเดียว
สองเจ๊เขาพับนี่เขาแบ่งเลย้
โอ
เอาตัวเขาพับส่วน ตังท้ายเขาท่อนตังท้ายหาง่ายปะ
ตังไทยรถ
เอานี่เป็นหกร้อยพอดี
หกร้อยบาทอุ้ยอุ้ย
เฮง
อ่ามื้อนี้นายนภาให้โชคมื้อนี้
เฮงเฮงเด้อป๋า
หกหก
หกร้อยล้านนะลูก โดยกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ วันนี้กลับมาพบมาพ่อมานำป่าตองเพิ่นกับสาวป๊อก ทีมงานแม่นายนภาคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาไหว้พระธาตุโพ่น <laughs> มาขอพรก่อนปีใหม่เนาะสาวป๊อก ตั้งแต่ความฝันเขาเป็นจริงเนาะ <laughs> เปลี่ยนแปลงได้เลยเนาะเอามาบัดนี้เขาเจ้า
แม่นมาบัดนี้แปลกหูแปลกตาไปหลายเติบ
อันนี้อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดใหม่เพราะว่ารถบัสเข้าบ่ได้เนาะ
น้ำตาล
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 น้ำตาลไปน้ำอ้อยบ่น้ำตาลเนาะ
ตาลก็
น้ำตาล
คนเฒ่าน่ะบายเขาได้ค่ะ
บ้านเฮาดิ
เจ้าเขาอ่อนๆเนาะ
<laughs> อุ้ย
แขวงบ่เคยกินจักเทื่อ
ปลาอันหัวแจกได้เลยเนาะเฮ้ย
อ่าหัวแฉก
ปลาถือว่าเฮาบ่ได้มานี่จักเดือนแล้วท่านน่ะ หนูมายังไม่ได้สร้างนะป่า
เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่เลยเนาะ
เหรอ
ไว้อยู่
อืมเพราะว่าศรัทธาหลายเด้
ศรัทธาเพิ่นหลาย
จ้ะ
มาทุกคนมา
หนูมา
ทำบุญขอพร
ยังไม่ถึงยัง
ก่อนปีใหม่
ขึ้นหรือยัง
ขอใจ
ลืม
ดอกไม้ซื้ออยู่นอกพี่ก็ได้ที่บอก ฮะ
บูชาบ่
นี่สิไปอยู่
เข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ป่ะ
ก่อนก็ได้ อ้าวตุ๊ยังบ่ทันได้อันไปกราบขอพร
อืมโต ยัง
มาเลาะสูดอากาศก่อนเนาะ
เลาะหนองสาก่อน ป้าน้ำเขียวแท้
ถ้าเราไปเราก็ยันงงๆ
แมนคือน้ำเขียวแท้เฮ้ย พอเป็นปล่อยปลาบ่
ปล่อยออกเนาะ
อืม
ยัดเอาอาหารลง
โอ้ บรรยากาศดีเนาะก็ถือว่าบ่หนาวมื้อนี้นะธรรมดาเมื่อวานเย็นกว่านี้เนาะ
อากาศพอดี
โดยเอ้าปลาเราเสี่ยงโชคแล้วบ้านะ
ไม่เฮ้ยไป
<laughs>
ลอตเตอรี่ป่ะ
ให้น้องนายมาจีบให้ปลาเลยน้องนายนาย
ไหนมาเลือกลอตเตอรี่
นายปลาชอบตัวไหนอ่ะ
เอารางวัลที่หนึ่งบ่
สองตัวพอ
รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เองปะ
อืมใบเท่าไหร่อ่ะ
สุดสุดเช่าสี่ล้านนี่สุดหกร้อยเจ๊
ฮะ
สุดสี่ใบสุดหกร้อย
โอ้สี่ใบบ่
สองใบสามร้อยเครื่องสุด
โอ้
เอง
ปกติร้อยซ่ามันบ่
ใบลอยซ่ามัน
เออร้อยซ่านั่นใบนี่บ่
แม่นนะ
อืม น้องไหนหยิบหยิบให้ป้าดูลูกหวยตัวไหนจะออก
นี่เราเอาเลย
เอาเลย
อืม
หยิบอีกอันหนึงไปลูกไป
ไปหนึ่งเลือกไป
ไปไป
นี่มาเฮ้ย
หยิบไปลูก
ตัวไหน
อ้าว
ใช่น่ะ
แปดสาม
แปดสามเออเขาท่าได้ข้างล่างอะปะ
เออ
มาเลยไปสามเนี่ย
เปลี่ยนแล้วเป็นแล้วหกหก
ฮะ
โอ้
เอาหกหก
เอาเปลี่ยนเลย
เอาเมื่อกี้จะแปดสามมันจะเป็น
โอ้
เพิ่นมักตัวนี้เด้
ยเพิ่นมักตัวนี้
กี่ใบอ่ะกี่ใบกี่ใบ
หกหก
เหลือสองใบที่กันปลานะเขาแบ่งกันเลยสองใบ
ใบ ใบเดียว
สองเจ็ดเขาพับหนึ่งเขาแบ่ง
โอ้
เอาตัวเขาพับส่วน
ตังไทยตังเราอ่ะ
ตังท้ายเขาท่อนตังท้ายหาง่ายปะ
ตังไทยรถ
เอา
ไหน
เป็นหกร้อยพอดี
หกร้อยบาท
เฮง
อ่า
อุ้ยอุ้ย
มื้อนี้นายนภาให้โชคมื้อนี้
เฮงเฮงเด้อป๋า
หกหก
หกร้อยล้านนะลูกเอาโมเมนโมเมนหกร้อยล้าน
แย่งปังปัง สิบสองละ
หกล้านบาทสิบสองล้านบาท
เฮงเฮงเฮง อะไรรางวัลใหญ่ๆ
ป๋าให้เราเลยหกร้อยเราก็บ้าแล้วเฮ้ยเงินเราก็หลาย <laughs> อืม
อ๋อปลาถึงรางวัลที่หนึ่งนี่เนาะ
สาธุเด้อเนาะ
เอาสองตัว
ตามสีเที่ยวอ่ะ
เนี่ยถ้าเกิดถูกวันที่หนึ่งนะสร้างบ้านให้ สร้างบ้านให้นี่คน
ฮะ
โอ
เดียวนะ
้
บ้านให้ไอ้นี่แต่ว่าดูขอเป็นรถเด้อ
ได้
อ๋อนี่
ขี่น้ำได้ได้
เออเออเอาเจ้าบ่อยากได้บ่ซะ
ฮะ
ขอผู้ละคันนะว่าอืม
คนละคันเลยบ่โอ้
ไม่ได้ต้องสร้างบ้านให้ลูก
บอดี้อยู่ทางในหวัด
โอ้ไม่ได้เนาะเออนะ
นั่นได้ยังว่าข่อยบัดสั่งให้ลูกเด้
เจ้าสิเอาบ้านหรือสิเอารถ
สี่ใบเลยพี่
อ่าสู้กันเอารถเนาะ
เอาแบ่งได้อยู่กันเลยพี่
อ่ะเอาเอารถเขา
เอายัง
แบ่งได้
โอ้ยเฮงเฮงในเด้อป่าเด้อ
ไม่พลาดแช่ว่าเอาเหล่าดินอนแช่ก็ได้วะ กินเมาเลยนอนแช่ก็ได้
มานอนรถบ่
เอาเลยพี่จะเอาจะแบ่งนะรถใหญ่
อ่า
สบายอยู่โอ้ยสกปรก
อืมโผล่เลยเนาะไป ใช่ล่ะสาวป๊อกนะ
เจ้าเนี่ยผู้เห็นเห็นเห็นจะหนีไป
อ้าว
อ่ะสบายดีเด้อนาง
ยัง สบายดี
<laughs>
มาน้ำกัน
เต็มคันรถ
สี่แสนโอเค สี่ใบ
ไป
อืมสิบสองล้านเนาะเฮ้ยโอ้อยากถือเลยเนาะ
เอารางวัลใหญ่เบิ้งมากกว่ารางวัลใหญ่ได้ว่าสุด
อยากถือฮะ อืม
สุดแต่สุดท้ายมันติดถ้าถือรางวัลที่หนึ่งแล้วมันขายสุดได้
ไปไปละ
นี่
ป้าป้าได้แล้วป้าถือก็พอแล้ว
นี่ คนขายให้ถูกก่อน ผมเอาสองตัวพอ
<laughs> คนขาย
คนขายบ่มาได้ละติ
คนขายถูกแล้วเขาไม่ขายนะต่อไปนะ
เขาแบ่งได้แต่เครื่องสุดโอเค
อืมเขาขายหัวชุดเนาะ
วันละการมาตามกัน
ขายได้เบิดไวกว่า
อืม ได้บทผู้ซื้อกับปวดได้มันได้หลายเนาะ มันได้เยอะ
อ้าเฮ้ยกับข่าวอยู่พุ่นสปอก
ถ้าต้องเกลือก่อน
หืม
อ่ายังตัวใหญ่บ่
โอ้ย
อ่าเดดเปียกเลยเนาะ
คนก็หลายพอสมควรเนาะ ขนาดมาอันช่วงบ่ายๆเด้นี่เนาะ
อืมจักโมงล่ะ บ่ายโมงเนาะ
บ่ายโมงกว่า ถ้าว่ามาช่วงเช้านี่โอ้ย
อืม
แน่นแล้วคน เพราะว่าเพิ่น สิมาศรัทธานี่สิมามาวัน ที่ไปวันที่วันกินดับ
สินดับ
เออเลอเลย
<laughs> บ่เลือกวันที่ได้อืม
กินดับกินเพ้นเนาะ
แมน
กินดับนะ
ไอ้วันสินดับได้มื้อนี้ฮะ
นั่นแหละว่ามักมาสินดับกับ
มาขอพรก่อนปีใหม่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อเนาะขอพรน้ำกันพี่น้องเอ้ยใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย เอ้ยเพิ่นย้ายใหม่แล้ว แมน
เป็นกำลังอันถ่าเนาะ กำลังปรับปรุง
อ้าว อยู่ใช้ทูบเขานะ
กำลังปรับปรุง
ผู้ผู้ผู้ไปเอาทูบเทียนทางผู้บอก
ไป
ไปเอาทูบทูบก่อน
ไป เอาธูปเอาเทียนก่อนไป
ไปไปปอกไปผูกทูบเทียนอยู่
บะบะแก้วเพิ่นบอกไปบะบ่ได้บ่แก้บ่บะหม้องใด
<coughs> ว่าไหนๆเจ้าบ่ได้มาบ้าก็สิแก้บ่ซะ
อ้าวจะให้ดี
บ่คันผู้ใดบ้านี่คือหมายความว่าเจ้าอยากได้นั่นได้นี่แล้วก็บ้าเพิ่นเฮาได้แล้วก็เฮาแก้เองสิเด้ความหมาย แต่นี่เฮามาขอก่อน ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเฮาก็จังมาไหม นี่มีต้นมีกันพี่น้องเอ้ย อืมธูปเทียน จับป๊อก ธูปเทียน เอ๊ะฉินมีล่ะ จักคู่จ้ะ
มานั่งค่ะ
ดาวเรืองละ
ท่านมาเบงนำบ่
หึแล้วแต่
ดอกอื่นมี
ทูบก็ได้คันเฮาบ่ได้เก้ได้บะเด้เอออะ ค่ะ
บ่ค่อยสิจับเอง
จับเองบ่ จับเองก็จับวะ <laughs> เอาไหมฮะเอานางบ่
สมัครสีขาวสีบริสุทธิ์
เออช่างว่าเนาะเอ๊ะยาละจับละ บ่เปลี่ยนละ อยากเอาก็เอาให้ลูกนะแม่หนึ่งนะ
เอาได้ไหม
เอาไหมนาง มาเอาละ
บูชาอันเท่าใด
จะอ่านเท่าไรแม่ สี่สิบพันค่ะ ให้นางในกับสี่สิบ โอเคอันอันได้แล้ว
ได้ใบเตยปลาได้ดอกคูณ
<laughs>
กับสตา สี่สิบบ่
สี่สิบป่ะสี่สิบยัง สี่สิบพัน
แปดห้าสี่สิบแปดคนบ่
อืม
เอาใบนี้ให้เพิ่นแบบ
ทอนมาหกสิบ เอ่อ จากบาทสิบกว่าบาทเนาะอันหนึ่งอะนะ
สิบบาทนี่แหละไหลซาซาละสิบพัน
บูชา สิบบาทวะ
แปด
แปดห้าสี่สิบ
ประมาณนั้น อันสิบบาทตังเข้ามา
ปะ
พันบางเบงว่า
เจ้าสิถาอันนั้นบ่ คือกฎระเบียบของเพิ่นบ่ใส่สินก็ขึ้นบ่ได้ชุมเจ้าถานี่ก่อนเด้อ
คือว่าเฮาบ่นั่นเนาะเฮานับถือ
แม่น เฮาคนลาวแม่น
ทั้งส่งทั้งสินในนะ สิเป็นหยัง
เอ้ยสิเป็นหยังเจ้านั่นปะเฮา ไปใช่ปะนะ
นี่ไปใต้ทูบอยู่นี่
เด้อทูบอยู่นี่บ่
บ่แม่นดอกไม้เฮาเหี่ยบ่น่ะ
เหยียบกะยาแล้วจะเหยียบแล้วไป <laughs> หือ
ดอกเดียวก่อนค่อยเป็นค่อย
สองนะหั่นน่ะมันบ่แม่นสามเด้
สองไงมันเหี่ยไปดอกหนึ่งเด้มันเป็นเป็นคู่เด้
เอ อบ่
เขาไปขอเขาได้บ่
พอแล้วอย่าดอก
ยายดอกสิเป็นหยัง อันนี้แหงหลายนี่เด้นี่แหงหลายนี่เต็มอยู่
อันนี้ดอกบ่สมหวัง
ดอกรักสิบ่สมหวังอืม
ความหมายมันบ่สมหวังเด้
แม่นบ่
อืม
คือว่าฮักแพงอยู่ซะ
บ่ความหมายมันบ่สมหวังอันนี้รุ่งเรืองแต่นี่มันบ่สมหวัง
เอ อ เอ้าคือว่าว่า ฮักกันแล้วก็บ่บ่สมหวังบ่
บ่สมหวัง
คือว่าดอกฮักซะเฮ้ย
อธิษฐานเอาใจอยากได้หยังได้ลูกเด้อ
ก็ดอกหักความหมายมันบ่สมหวังมันชื่อดอกหักอืม
ความหมายเพิ่นนะเออ
เขาถึงบ่ค่อยเอาบูชากัน
จะมาเว่าสู่แม่พังว่าเจ้าขอหยังเด้อ
โอ้โอ้
บ้านเฮาได้บูชา
โอ้เขาบ่ให้อาบูชาบ่
เอ้าไผสิเอาบูชามันบ่สมหวัง
โอ้หากะฮู้ได้นี่
โอ้ยบ้านเฮาเอาบูชา
เขาก็ฮู้ความหมายมันบ่สมหวัง
หรือหรือว่าเฮาเฮาสิว่าดอกฮักล่ะเฮาเฮาเฮาว่าฮักแพงเนาะ
เออให้หักแพงกันเนาะ
โดยฮักแพงกันเฮาเนาะ
อืม อืม
แม่นบ่
หักแพงแต่บ่สมหวัง
อ่าเรื่อง
เออ เอ้า ฮักกันแล้วก็สร้างคือเก่าเอ้าว่าแนวนั้นบ่ซะ
สมหวังบ่สมหวัง
ไปขึ้นไปไป
ลูก
ขึ้นแล้วว่าติ
บ่ได้จูบบ่ถูก
โอ้เฮ้ยทูบเฮ้ย บล็อกบล็อก ทูบลืมจุด <laughs> ลืมหดจุดทูบพี่น้องเอ้ยสาดว่าฟ้าวมีสองอันอยู่นะเฮ้ย <laughs> เอาขอพรจังได้บ่ได้ยินฮอดกินทูบบ่แล้วเนาะพระธาตุเพิ่นสิว่าแล้ว
เออ ป้ามาแต่ก้มเนยมือดอกไม้เหี่ยไปดอกหนึ่งเนาะ
อืม <laughs> ว่าดอกรักดอกบ่สมหวังบ่
อืม
แม่นบ่
แม่
อืม เออจำพ่อเขาจะว่าบ่ให้ปลูกหน้าบ้าน แต่ว่าถ้าบ่ปลูกแล้วมันเกิดเองก็ได้บ่เฮ้ย
แม่เฮาน่ะบ่บูชาบอกเอามาซะมันบ่แม่นดอกบูชาของ
เออแน่นอนเลย
มันบ่สมหวังว่าอีหยังเฮาขอพรอันมันบ่ค่อยสมหวัง
อืมอืม
มันความหมายมันเด้
อืมอืม หากะฮู้ได้พี่น้องเอ้ย
เฮาเห็นแต่เขาเก็บตามใส่ก็เก็บเอามาบูชาใส่เนาะ
<laughs> จมจมดอกรักนี่แหละเพิ่นว่า
ดอกบ่สมหวังเขาไม่ได้ค่อยเขาคนหลายคนเขาฮู้เขาบ่ได้เอามา
ดอกบ่สมหวังเพิ่นว่า เออไปไปซะ
พอแล้วติดทูบติดติดจิตก่อนเลย
ดับได้ไหม อืม
ฮะ
ปึ๊บเลยแหล้ว
ใหม่บ่ทั่วใหม่บ่ทั่วใหม่บ่ทั่ว
ไปไป โอ้ <laughs> เบิดเลยอืมเบิดเลยก่อนอธิษฐาน มาเด้อมาเด้อ เวียนกันนะ
อย่าตุ้งตี
ไปเวียนก่อนพี่น้องเอ้ยให้ครบสามรอบจังสิอธิษฐานเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาทำบุญนำกันเด้อ ทำบุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เข้ามาก็ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พระธาตุโพ่นให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ มาได้แม่สาวปอก ไป แค่ในมาหนาหนาวเนาะบ่ฮ้อนเด้ คันหนาฮ้อนป้าติดจนโพงหังเพิ่นสิใช้ผ้านี่แหละตัว ใช่ละป่า
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ก่อน เออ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 
หากก็ได้อีกหอบหนึ่ง
สามคน
ป่าบริจาค
เออแดดก็เอาเอามือปกหน้าก่อน
เข้าเบิ่งอยู่แล้ว เออถ่ายนั่นนี่แหละงาม เอาแกงมันบ่ยอด
น้ำนี่สำหรับคนที่เป็นโรคบ่ น้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ กินแล้วก็หายบ่เบิ่งซองมาก่อน แม่นอะไร กินแล้วก็เศร้าเป็นหันเป็นนี่
เบิร์กินเบอร์
กินแล้วแล้วจังกินแล้วจัง
เพื่อว่าจะหายไอหายสุก
เออแม่นอยู่ <laughs>
หายไปเลย
ไอ้เฮาเฮาเวียนได้เฮาจะมากินมาเอาหดหัวหดหางบ่หรือว่าอะไร เอาก็เอาครบ ซี เจ ได้สะปอก อันเด ซี เจ ได้ อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยกะสิครบสามหอบกะสิขอพรอธิษฐานเอากันเด้อบาทนี่จะจุก กล้องไว้ก่อนละผู้ในนภาแล้วหรอบ่ลูก ตายผู้สาวน้อยจะมาแล้วไวแท้นี่ฮะย่างหันแต่เนาะ ไปขอพรกันเด้อพี่น้องเอ้ย ครบแล้ว โอเคพี่น้องเอ้ย ขอพรพระธาตุโพ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วไป
น้ำบ่
น้ำบ่ เด้อันนั้นแม่อันหนึ่ง บอลหนึ่งอะเด้
มันนี่ก็มีบ่
แม่นชีด้านเด้ค่ะปอก เอานี่ไปได้ละกินเลยบ่
โอ้ย
เด้เอาตัวนี้ <laughs> ชาวปอกเพิ่นว่าอยากหายพยาธิโรคาเพิ่น หายสุขหายโรคหายภัยเนาะ อึกอึกรถ อึกอึกรถถ้าพอแล้วว่ะบ่ต้องนั่น กินบัดซีป่ะพ่อ กินบัดซีด้านบ่ สี่เทื่อเลยพ่อ นะไปเด้อสาบุตรก็กินกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ้าน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออป้อนใส่หันแล้วว่ะ ป้อนเงินใส่นี้แล้วว่ะ ให้พญาลูกค้าเด้อ อยู่ดีมีแฮ อืม สาธุ เดี๋ยวพอนะได้อยู่แล้ว หายพยาธิโรคาหึ
เอาน้ำมันดิ
กินเบิดทุกบอนบ่
ตาม
ฮะ
ตามพิธีวะ เห็นก็ทำมันได้เห็นเลยนะ
ชีสิบ่เนาะ
นะเออ
เอ้ยสับปอกว่ะ
ได้อย่างหนึ่งก็ต้องได้อย่างหนึ่งนะ
แม่นแม่นเขาเจ้าถ่าสินได้นี่
เออ
<laughs> อ่ะผู้ละจอกเฮาขออีกเด้อคุณพระธาตุเลย อ่ะคือ หายพยาธิโรคามีแต่ สุขกายสบายใจบัด
อ่าตักสไลด์จนอิ่มเลยเนาะ
<laughs> อิ่มเลย อึกไปเอา
จองนี่ อิ่มจองนี่
<laughs>
เด็กดีแล้วจัง
แบบว่าเฮาเจ็บอ่อนๆแน่ๆในตนในโตเด้เออ
เอาเอาจะหายนะเอาจะอิ่ม
ให้ดีให้เศร้าบัดเนาะ อันนี้ก็
อะไรเอานี่ค่ะ
นี่ก็ได้กินก่อนเจ้า
หยอกเงา
สาธุ ให้ศักดิ์สิทธิ์ดีเทนเดชได้เนาะ นับตั้งแต่แต่นี่เป็นต้นไปมันมีพยาธิโรคาได้บัด
อะไร ทูบเลยเขาปักเลียนกันเนาะเขาไปว่างอยู่หมดเลย
บ่เป็นหยัง
อ่า
เฮาสิวางได้จังได้เพิ่นมัดใส่กัน
อันนี้เอาไปแบบคำเดียวนะหายเลย
เออ หาเลย
ดีเลยว่ะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุโพ่นพี่น้องเอ้ยไผมากะ
แม่น
แวะกินได้เด้อรับประทาน <laughs> ลืม ลืมได้เนาะว่าซั่นซะเพิ่นก็ ให้เฮาดีเศร้า
ค่ะ
<laughs>
ไหน
อ่ากินกิน ครบแล้วถือว่าครบวันนี้ละ
อ่ะใช่
ครบแล้วกินแล้วบัดนี้ เย็นท้องเย็นใส่พยาธิก็บ่มี
ช่วงที่หายเลยวันนี้
เออ เออเราว่าให้เฮานั่นใส่โคตรหัวน้ำเราว่า
อ๋อแล้วครอบครัวนะ ป้ากินอย่างเดียวเนาะ
แค่เพิ่น เฮากินแล้วแหละเฮา เออได้ไป อืมอืมเฮาปรารถนาอ้าวมันยังสิบ่ล่มบ่เออเพิ่นดึงไว้อยู่ ถือว่ามันลมแห้งเนาะ เอาน้ำกี่ปากคน
ตบหัวตบหางเอา
จะหดก่อนเนี่ย
ตบตาตบตาฮะ
จะหดจะหดมือก่อน
มา
เออเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้อ่ะ ร่ำรวยร่ำรวยได้บัดนี้ อืมอืมไปไป ไปทางใด
เย็นสดชื่นนะ
บ่ให้เหี่ยวฮุบได้บัดนี้ <laughs> โอ
น้ำมือ้
ยพี่น้องเอ้ย
พอไปตามอายุแล้วอ่ะ
<laughs> บ่ได้อัน นั่นเนาะเฮ้ย เด็กเด็กเด็กน้อยนะได้สิพาลูกมาอยู่ดอกสักมื้อพุ่นละ
อืมตอนนั้นลูกอ่ะ
เอออยากให้บ่หามมาเพิ่นว่าบ่อยู่เนาะ หาเฮาคิดว่ามันสิหนาวกว่าเก่าเนาะมันบ่แม่นเนาะ <laughs> อืมต้องอิ่มน้ำอิ่มอิ่มอิ่มจ้าอิ่ม
ค่ะเต้นของเขาได้วิดีโอ
เอ้าปลาไผ่มานั่งเฮียงข้างบาท <laughs> อ่าไปนั่งแม่สาวปอกเก็บไว้เป็นที่ระลึกเฮา
หนึ่งสองสาม
โอ้ยสะเนาะผู้เจ้าผู้งามเอานั่งก่อนนะแม่
เอานั่งก่อน
<laughs> เอานั่งก่อนนั่งก่อนแจ้งอยู่
โอ้อายจนแก้มแตกแล้ว
หนึ่งสองสามโอเคไปสาวปอกวันนี้
มาสินนะ
โอ้ลืม <laughs> ลืมลืมไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยอันทั้งป่ากับสาปอกแล้วก็ไหว้พระธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขอให้สองคนสมบังกันเด้อบัด
ไปนะ
<laughs> ขอให้สมบังหักกันเด้อจะอวยพรแบบใดก็
ให้หากันเดินๆเกิดจะไอ้จะอาติดแม่จนกัน
โอ้จะเว้านะเออ ติดล่ะป้า <laughs> อ่าอ่าอ่าโอเค
โดนโพดเลย
พี่น้องเอ้ยสิได้จบคลิปก่อนพอกันคลิปหน้าเนาะโดยอ่ะสาบุตตาเกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี